สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา เปิดอะไหล่ msx นะครับ เพื่อให้มัน หลังมันเตี้ยนะครับ สำหรับสำหรับสายเตี้ยนะครับ ก็ได้สั่งมานะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมส่ง เป็น ของคนงบน้อยนะครับ ใส่อาร์มเดิมล้อ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็โหลดหน้านะครับ มันก็จะเตี้ยนะครับ ผมก็จะเก็บอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยใส่ให้ดูนะครับ นี่คือชิ้นแรกของ M นะครับ ผมได้สั่งมานะครับ จะเป็นอะไรกันก็ไปดูนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนะครับ เพิ่งเลิกเรียนมานะครับ ฝนตกด้วย นี่ครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนะครับ มีดไม่เข้า แพ็คของมาดีมากนะครับ นี่นะครับคือหน้าตา ของ โชคลัง วาย เอส เอส นะครับ มันคือของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อย เออไม่ใช่นะครับ ขออภัย นี่นะครับ สองร้อยสิบ นะครับ ความสูง สองร้อยสิบ สองร้อยห้า นะครับ สีแดงนะครับ มาแกะข้างในให้ดูนะครับ นี่นะครับ ได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่ก็จะเป็นโช้คสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ เป็นสีแดงดำนะครับ ความสูงอยู่ที่สองร้อยสิบนะครับ จะเตี้ยพอดีนะครับสำหรับคนชอบเตี้ยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาใส่ให้ดูนะครับ รถยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะนะครับ อันนี้คือของชิ้นแรกนะครับ ของแถมก็จะมีสติกเกอร์ วาย เอส เอส สองแผ่นนะ นี่ครับ ต่อไปจะซื้ออะไรชิ้นไหนก็รอชมนะครับ จะแต่ง msx msx ให้ดูนะครับ จะเป็นขอบสิบเจ็ดสายเตี้ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ